สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้นำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกอีกเช่นเคย กับหัวข้อที่ว่า สิ่งที่จะทำให้คุณรู้จักชีวิตตัวเองได้ดี และรู้จักปล่อยวางให้จิตใจมีความสงบร่มเย็น ก็มาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ไม่ว่าเราจะพบกับใครหรือเจอกับใคร เขาเหล่านั้นคือคนที่เราต้องพบต้องเจอ ไม่มีใครที่เข้ามาในชีวิตของเราโดยเหตุบังเอิญ มันเป็นบุญเก่าที่เราเคยทำกันมาตั้งแต่ปางก่อน จึงทำให้เรามาเจอกันณตอนนี้ สอง ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวใดๆ หรือเหตุการณ์ใดๆขึ้นในชีวิต มันเป็นเรื่องที่ต้องเกิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย ไม่มีเรื่องใดที่บังเอิญ เพราะเราก็เคยทำกับเขาไว้ หรือเราทำกรรมกับเขาไว้ตั้งแต่ในอดีตชาติปางก่อน สาม เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใด หรือที่ไหน เวลาใด นั่นคือเวลาที่เหมาะสมและดีที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรที่ไม่มีการเกิด เพราะมันต้องเกิด ต่อให้เราเตรียมตัวหรือเตรียมการไว้อย่างดีก็ตาม หรือไม่ได้เตรียมตัวไว้ก็ตาม เมื่อทุกอย่างพร้อมปัจจัยพร้อม สิ่งเหล่านั้นก็ต้องเกิดขึ้นในทันที ไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้ สี่ เมื่อปัจจัยหรือเหตุการณ์ใดๆจบ ก็ต้องยอมรับว่าจบ อย่าไปเสียใจ อย่าไปอะไรอาวรณ์ อย่าไปเหนี่ยวรั้ง ขอให้รู้ว่า เมื่อสุดท้ายก็ต้องปล่อยไป เพราะมีพบก็ต้องมีจาก มีเข้ามาก็ต้องจากไป เราต้องกล้าเผชิญกับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น ให้เรารู้ว่ายังมีสิ่งดีๆมากมายรอเราอยู่ในวันข้างหน้า ห้า ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด คือทำความดีในปัจจุบันให้ดีเท่าที่เราทำได้ ไม่ต้องไปสนใจว่าเราเคยทำกรรมอะไรไว้กับใคร หรือเหตุการณ์ใดบ้าง เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะไปคิดถึงในอดีต เราทำอะไรกับกรรมเก่าหรืออดีตไม่ได้ เราต้องคิดว่ากรรมใหม่ๆที่ดีอะไรที่ยังไม่ได้ทำ และเราควรทำอะไรบ้าง แล้วจึงควรลงมือทำ จงทำปัจจุบันให้ดีที่สุด พระพุทธองค์บอกว่า บุคคลที่ต้องการฝึกตนให้หลุดพ้นจากความทุกข์ ต้องฝึกสามสิ่ง คือ ไม่ทำบาปทั้งปวง ทำบุญให้มากพอ และทำจิตใจให้ขาวรอบ และที่สำคัญการฝึก ศีล สมาธิ และปัญญา จะทำให้บุคคลเหล่านั้นไปถึงจุดมุ่งหมายของชีวิต ได้ในที่สุด
จำไว้ว่า เส้นทางของเรา ไม่ได้ทำให้พวกท่านทั้งหลาย จะละทิ้งโลกนี้ไป เราไม่เชื่อใน โชคชะตา ที่ไม่พึ่งพากรรม เราเชื่อในโชคชะตา ที่มนุษย์นั้นเป็นผู้สร้างขึ้นมา และเขาต้อง รับผลการกระทำของตน พวกเราทำให้โลกที่เคารพ เต็มไปด้วยความทุกข์ ทั้งโลกทรมาน กับความเศร้าและเจ็บปวด แต่ว่าโลกนี้ ไม่ใช่ที่สำหรับความเจ็บปวดทรมาน ที่นี่สามารถเป็นที่พักของสาวกพุทธะ แต่การจะทำแบบนั้น เราต้องปลุกความรู้ให้กับทุกคน และนั่น ก็คือหน้าที่ของ พวกท่านทั้งหลาย ความไม่รู้ สร้างความเจ็บปวด โศกเศร้าและมายา ความโกรธความโลภความอวดดีความถือดีความริษยาคือผลพวงของความไม่รู้ มายาแสดงแต่เรื่องไม่ดี ล่อหลอกเรา แต่ชีวิตและความตายนั้น ไม่ต่างกัน เป็นสิ่งเดียวกัน เราต้องล้างภาพมายาออก เมื่อใดก็ตามที่ภาพมายาหายไป พวกเรา จะสามารถใช้ชีวิตได้ อย่างเป็นปัจเจก โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด ศีลสมาธิ และปัญญา การใช้หนทางความดับทุกข์หรือมรรคแปดช่วยให้กำจัดภาพมายาไปได้ เราขอย้ำกับพวกท่านว่า ด้วยการรู้ชอบ ด้วยการคิดชอบ ด้วยการเจรจาชอบ ด้วยการปฏิบัติชอบ ด้วยการเลี้ยงชีพชอบ ด้วยการเพียรชอบ ด้วยการมีสติชอบ และ ด้วยการมีสมาธิชอบ คนที่นอนไม่หลับนั้น สำหรับเขา กลางคืนย่อมยาวนาน คนที่เหนื่อย สำหรับเขา จุดหมายย่อมอยู่ไกล คนที่ ใช้ชีวิตอย่างมืดบอด และไม่เข้าใจความดีงาม ชีวิตของเขา จะมีแต่ความทุกข์ ความรู้ใดก็ตาม ไม่ว่า จะได้อ่านจากตำรา หรือถูกผู้มีปัญญาพร่ำสอนก็ตาม หรือแม้แต่สิ่งที่เราพูดให้ฟังก็ตาม จงอย่าเชื่ออะไรโดยง่าย จนกว่าจะทดสอบ ด้วยความรู้ ของตัวเองและปัญญาของตัวเองเสียก่อน
พุทธะ แล้วถ้าเราได้พบท่าน บนเส้นทางสู่การตรัสรู้ล่ะ
หากพวกท่านได้พบใคร บนเส้นทางตรัสรู้ อย่ายอมรับเขาอย่างง่ายดาย แม้พวกท่านเจอพบพุทธะระหว่างทาง ก็อย่าถูกเขาลวงตาได้ ต่อให้พวกท่าน พบพ่อตัวเองระหว่างทาง ก็อย่าให้เขาเบี่ยงเบนท่านได้ จงใช้ชีวิตของตน อย่างเป็นอิสระ อย่าได้ยึดติดกับผู้ใด